สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนและผู้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ค่ะ วันนี้พี่จูง่วงแล้ว
ง่วงก็ไม่ต้องมานอนบนหลังหรอกเนาะ
ดูค่ะ
มันเป็นลูกลิงดินี่
คุณแม่ธันวากินแคนตาลูปโอ้ย
นั่น
คุณแม่กินธันวากินมะม่วงสุกอยู่ด้านหลังค่ะแม่แม่
กินก็กินดีๆไม่ใช่ว่ากินอย่างนั้นไม่ได้
<laughs> กินมะม่วงสุกค่ะแม่แม่มะม่วงสุกหวานๆบำรุงน้ำนม กินสบายใจค่ะไม่มี
มะม่วงเหิม
พี่จูกวนพ่อจ๋าล่อ
เขาเรียกว่ามะม่วงเหิม
พ่อจ๋าล่อพี่จูมานอนก่อน อ้าวพ่อจ๋ากล่อมนอนแล้ว อุ้ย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 
กระโดดเลย
คือความดื้อ พอๆกันเลยค่ะ
อีก นอนมานอนนอนเนี่ยดูยักมาแล้วยักมาแล้วนอนไม่ยักมาแล้ว โอ้ยนอน โอ้ย
เกาๆให้เพื่อนในลูบๆค่ำๆอยากกายนาทีด้าน วินเอาดินอยู่จะได้กี่ อู้อาเกาเกาให้พ่อจ๋าเกาให้ก่อน โอ้ยเคลิ้มค่ะเคลิ้ม ฟินเลยค่ะอ้าปากพะงาบพะงาบนี่ดูสิ ดูค่ะแม่แม่ โอ้ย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 
อะไรมาเอ้ย
โอ้ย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 อานอนแขนพ่อจ๋าด้วยนอนหนุนแขนพ่อจ๋าค่ะโอ้
อ่ะนุ่นแขนจูหน่อย
ยฟินเลยค่ะฟินเลย
นะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
แนวใด แนวใด
แนวใดอีก
เออเหยียบซีนหน่อย
<laughs> เหยียบสินหน่อยพ่อจ๋าแล้วได้จู
เหยียบซีนน้อยไม่ได้นะ รู้จักไหมคำว่าซีนน้อย รู้จักไหมซีนน้อยป่ะ
<laughs> จูจะเหยียบซินน้อยพ่อจ๋าไม่ได้นะลูก
แล้ว จะมาเหยียบซีนน้อยนะไม่ได้ซีนน้อยไม่ซีนน้อยนะ
โอ้ย
โอ้ บุ ด่าก็เพิ่มไม่ได้ โอ้ โอ้
โอ้ยดูค่ะโอ้ ไฟโต๊ะแตก
ดู
จูโต๊ะแตก
เออ ดูว่าหาเล่น โอ้ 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 ตัวเองไม่ได้ตัวเหมือน1 เดือนที่ผ่านมา2 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้นะ2 เดือนที่ผ่านมาตัวเองนี่นอนนี่ได้เลยเข้าใจไหม
ดูอ้าวหมุนใหม่ดมตูดพี่จูก่อนพ่อจ๋า
โอ้ตูดเฮิม ไม่อยากดมหรอกตูดเฮิมนี่
ดมตูดพ่อจ๋าก่อน เพิ่นสิย่อนั่งกับว่านั่งจักเถื่อเด้
อุ้ย
กำลังหาท่านอนอยู่ค่ะแม่ๆยังไม่เข้าท่า ยังหาท่านอนไม่ได้เอ้าเปลี่ยนหมุนหมุน หมุนหมุนใหม่ โอ้ยพ่อจ๋าติดมุมนู้นไปละ ดู พ่อจ๋าหนุนแขนพ่อจ๋าหน่อยสิ
เอา
โอ้อยากนอนหนุนแขนด้วย
เอานอนนอน
โอเคโอเคได้ยังโอเคแล้วยังลูก
นี่นอนไว้นอน
ดูขา ขาก็เป็นชั้นๆ ตัวเล็กนิดเดียวค่ะตัวเล็กนิดเดียว อะไรสรุปจะกล่อมพ่อนอนหรือพี่จูจะนอน
หลับแล้วนี่
ตาก็ไม่ไหวละ
นอนไม่มีหน่อยไหม ครับ หลับแล้ว
ยืนหลับแล้ว ง่วงนอนค่ะง่วงนอนค่ะแม่แม่ อะไรอ่ะเมื่อไหร่หนูจะนอนสักที
โอ้เหยียบซีนน้อยอีกแล้ว
<laughs>
อย่าพยายามเหยียบซีนน้อย เข้าใจไหมคำว่าซีนน้อยน่ะจู
โอ้ย
อะไรนี่
กว่าจะหาท่านอนได้ค่ะ
อะไรนี่
หมุนแล้วหมุนอีกตัวนี่ ง่วงง่วงจัดแล้วค่ะแม่แม่ง่วงมากเลยตอนนี้แต่ว่า
เนื่องจาก
ยังไม่หลับอีก
อะไร เนื่อง
เนื่องจากว่าห่วงเล่นอยู่กลัวพ่อจ๋าแอบหนีไปตัดหญ้า อ่ะ ดมจมูกพ่อจ๋าก่อนพ่อจ๋ายังหายใจไหม
<laughs>
<laughs> เช็คดูนอนทับพ่อจ๋าแต่ละทีพ่อจ๋ายังหายใจไหม โอ้ย
เอานอนคนละครึ่งนี่
อ่ะคนละครึ่งทั้งนั้นอ่ะ
นี่จะไม่คนละครึ่งอ่ะ
ศาสตร์ก็คนละครึ่งแล้วไงลูก
เราชนะก็ ไม่ได้คนละครึ่งไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> เอาศาสตร์คนละครึ่งไปก่อน
เอาคนละครึ่ง คนละครึ่ง มันคนละครึ่งนี่เลย
บนอนกอมพี่มุมนอนดีกว่าพี่มุมนอนดีกว่าพี่จูไม่นอนหรอกดูเวลาบอกว่าจะกล่อมพี่มุมรีบนั่ง
มุม นอนบ่
นั่น
จู
จูตดแตก เหม็นตดพี่จูเฮ้ย
โอ้ยไม่ต้องจับแล้ว ไม่ต้อง โอ้ย โอ้ยน้องไม่ต้อง เอาเอา เออเอา
ตดแตกอี
หมดเทอม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สวยผมโชว์หนาเนี่ย <laughs> อุ้ยดู ลูกสาวค่ะลูกสาวหลับแล้ว
มันบินไปแล้วเห็นไหม
มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมค่ะแม่แม่ ห่วงมากลูกสาวหลา ลูกสาวหลาพ่อจ๋า ทนุถนอมยิ่งกว่าไข่ในหินอีก มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลย ขี้อ้อนมากค่ะหลับปุ๋ยแล้ว แม่ธันวาชอบค่ะ มีคนช่วยเลี้ยงลูก ไม่มีตัวป่วนกวนตอนกิน แม่ธันวาถูกใจสิ่งนี้ค่ะ <laughs> สบายใจเลยนะคะอุ้ยค่ะ คุณแม่เรา ดีมากแบงค์ฉันไม่ต้องเลี้ยงลูกเลย นอกจากให้นมแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว อุ้ยคุณแม่ก็ตามิบมิบ
มีทีมือฝนตก
ดู ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวช้างน้องจูเนียร์ด้วยนะคะแม่ๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
กดกระดิ่ง